ค่ะก็ตอนนี้นะคะเชมก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอคุณหมออยู่นะคะ ก็จะมาดูพวกโบรชัวร์อะไรเงี้ยค่ะ เยอะแยะเลย ก็จะมาดูว่าเผื่อจะปรึกษาคุณหมอหรือว่าทำอะไรได้อีกนอกเหนือจากนี้นะคะ แต่เมื่อกี้แอบดูรีวิวตัวเองไปนะคะ ว่าดูแล้วมันน่าอ้วนมากๆเลยอะไรเงี้ยเชมก็เลยว่าจะสนใจ Botox เนี่ยแหละค่ะ ก็ เนี่ยก็จะหยิบลองมาดูก็จะปรึกษาคุณหมอด้วยเรื่อง Botox เพื่อว่าหน้ามันจะได้ดูเรียวเล็กขึ้นเนาะตอนนี้ Facebook Instagram อะค่ะฮิตมากเลยที่แบบว่าหน้าเป็น V-shape เชมก็อยากถ่ายออกมาแล้วแบบดู V-shape บ้างอะไรเงี้ยเผื่อรีวิวอื่นจะได้ดูหน้าเรียวบ้างเนาะ
Stay, stay, stay. I've been loving you for quite some time, time, time.
ฮัลโหลเชมอยู่ตอนนี้อยู่ที่ห้องรับรองแล้วนะคะของที่แผนก skin นะคะเมื่อสักครู่นี้เชมก็ไปพบคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรึกษาอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็หน้าสดจริงๆเลยอะไรเงี้ยล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างจะรอไปทำ laser นะคะ คุณหมอก็ ปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็แนะนำมาค่ะ ให้ชะเอมทำออโรร่าหน้าใส ก็คือทำให้พวกเนี่ยรอยแดงรอยอะไรเงี้ย มันจะแลดูจางลงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำครั้งแรกเป็นไงก็เดี๋ยวเชมจะให้ดูก่อนอีกทีนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชมก็ปรึกษาคุณหมอไปเรื่อง Botox ตรงนี้นะคะ คุณหมอก็บอกว่าทำได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะลิฟต์ให้มันดูเป็น V-shape ขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าเชมก็มีปัญหาเรื่องแก้มอยู่เหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยมันจะดูดีขึ้นแล้วก็จะดูหน้าเรียวขึ้นด้วย ก็ค่อนข้างโอเคนะคะที่คุณหมอส่วน เรื่องใต้ดวงตาอันนี้ค่ะ คือมันปรึกษาคุณหมอและซึ่งมันเป็นจากตัวเชมเอง คือเชมค่อนข้างเป็นภูมิแพ้ค่ะ มันก็จะไม่หาย คุณหมอบอกได้เลยว่า มันสามารถทำให้มันดูดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หาย เพราะมันจะอยู่กับเอ็มไปตลอดชีวิต แต่มันก็ดีขึ้นได้ค่ะ เชมก็โอเคนะ ปรึกษาคุณหมอไปก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณหมอก็วิเคราะห์จริงๆจากหน้าเราจริงๆเลย แล้วก็ดูว่าเราควรที่จะแก้ตรงจุดไหนอะไรบ้าง ก็ก่อนหน้านี้เชมพูดเลยว่าตอนที่แบบเริ่มมีปัญหาเรื่องหน้าโทรมเงี้ยเชมเคยลองไปสั่งพวกครีมทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะมาใช้ที่ว่าเขาว่าดีว่าอะไรกัน แต่ว่าผลตอบรับกลับมามันคือกลับแบบ บางที เราก็แพ้บ้าง บางทีก็ดีขึ้น 2-3 วัน บางทีมันก็แบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างเสี่ยงที่ไปลองงานสู้ชะเอมมาตรงเนี้ยดีกว่า ก็รู้สึกดีมากๆที่ได้พบคุณหมอแล้วก็ได้คำแนะนำแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ ก็รอทำอยู่อะค่ะ ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวหลังทำเสร็จชะเอมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ไปแล้ว